สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว อยู่คอกฮั้วเฉยเย่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่ 13 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 ครับ FC เรียกร้องมานะครับเนาะอยากได้งัว แดงแดงเข้มเข้ม เป็นงัวสาว มีลงเบิงให้แน่ว่าสั่น นี่นะครับ สาวแม่นี่เด้อครับเด้อแนะนำให้ FC พิจารณาอีกแม่หนึ่ง ลูก SK 520เนาะครับเนาะ นี่ก็มีใบดอกครับผม ก็ลำโตแมนอยู่ครับ ในด้านเฉดสีเพิ่นแดงเป็นแดง เข้มเป็นเข้มเป็นงัวเฉียงๆนะครับเด้อ งัวแม่นี่ เอาไปเลี้ยง เขาคอกเป็นไม้บอกแม่พันธุ์ได้การครับเฉียงๆแนวนี้ นะครับว่าจะใบให้รวบให้ก้มหัวให้รถครับ นี่จะอย่างยางเขามาใกล้นะครับ นี่ครับจอมเพิ่นอยู่ดีนะครับเด้อ ระดับความสูงเพิ่นอยู่ที่ประมาณ137 36 37ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับความสูงเพิ่น นะครับเนื้อหนังต้นตัวเพิ่น ว่ามีอันนี้ได้13 14 เดือนนะครับเด้อ เมื่อสาวแม่นี่เนาะครับเนาะได้13 14 เดือนแล้ว นะครับเฉดสีเพิ่น น้ำตัวยาวดีครับเฉดสีไม่ต้องห่วงครับผมความแดง แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับหัวแม่นี่ เอาให้สาวนี่ก็อย่างนี้ เนื้อหนังดีนะครับแม่นี่ ลำตัววันหัวเหลวหลดครับ เปิดไป55,000ได้ครับนะราคา55,000ขึ้นมาอยากได้เขาคอกเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ งัวแดงแดงเข้มๆแนวนี่กะ มันจะได้การเติบอยู่บ่ครับแนวนี่ งัวหมักพี่นะครับงัวแม่น่ะ อันนั้น KF31 ครับผม ตัวนี้นะครับ KF31 แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ทั้งคู่ก็ได้เด้อครับเด้อ ตัวนี้มีใบมีหลอดครับ KF31 FK520 บ่มีใบบ่มีหลอดนะครับเนาะ นะครับมาหากันเบิ่งมันถ่ายเพิ่นมันครับ นะครับเบิ่งความแดงเพิ่นนะครับเนาะ ความแดงนี่บ่อายตัวใดครับ เมื่อสาวแม่นี่เปิดไว้มา55,000 55,000เนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าครับ อยากได้แม่นั่นไปนำก็ได้เด้อครับเด้อ เมื่อสาวแม่นั่นอยากได้ไปนำก็ได้ครับผม KF31 ครับ ว่าอยากได้งัวแม่นี่ไปพร้อมก็ได้เด้อครับเด้อ CY096 เนาะครับเนาะท้อง6-7 เดือนย่าง7 เดือนแล้วครับนี่ ย่างเข้าเดือนที่7เนาะครับเนาะ CY096 นะครับมีใบมีหลอดให้แล้วครับเด้อแม่นี่ 95,000ครับแม่นี่ 95,000เนาะครับเนาะ นั่นนะครับ ความสูงอยู่ที่ระดับ150รับประกันทองครับแม่นี่ ต่อรองได้คือเก่าครับผม ว่าอยากได้แม่นี่ งัวไทยไทยเฮาเนาะครับเนาะบ่มันไทยกี้เด้อครับบ่มันไทยน้อย ไทยกลางเนาะครับเนาะ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ ไปปล่อยไปทงไห้ทงนาก็ได้การครับแม่นี่ แดงดีคือกันเข้มดีคือกันครับนี่แม่นี่ก็ได้ เลี้ยงง่ายๆปล่อยไปทงไห้ทงนากับพี่เนาะครับเนาะ สำหรับงัวไทยกลางเฮา บ่แม่นไทยน้อยเนาะครับไทยกลางขึ้นมาแล้ว นี่ราคาถือเด้อครับเด้อ รอผสมครับนี่แม่นี่ผ่านการมีลูกมาตัวหนึ่งแล้ว ตัวที่สองรอผสมครับ แม่นี่ก็ เปิดไปบ่หลาย29,000ครับผม 29,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ ถ้าสถานะการรอผสมขาทกขาถอน ทุกตนทุกตัวนะครับเด้อคอกหัวเฉาเจ้า ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ทุกโตครับผม ตัวที่แน่ๆกับแม่นี่รับประกันท้องให้เนาะครับเนาะแม่นี่ มีใบมีหลอดให้ครับผม CY096 ราคาเปิดไว้ที่ 95,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าแล้วครับ ความสูง145ถึง150เนาะครับเนาะแม่นี่ คลิปนี้ก็มีแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาอยู่ สามตัวนี้เนาะครับเนาะสามสี่ตัวแล้วครับ ขึ้นมาตัวใดอยากได้ตัวใดจังทักมาโทรมานะครับเด้อ หรือว่าอยากได้ตัวนี้ ขี่ข้านล้อผสมไปเอาตัวทองดีกว่าเอาโทรมานะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ